สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็พาเพื่อนๆมาทำหมูทอดวุ้นเส้นค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะมีหมูบดนะคะ หนึ่งแพ็ค แล้วก็มีสามเกลอ วุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราไปดูตอนที่เราปรุงกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็นำหมูนะคะ หมูบดมาใส่ในอ่างผสม เสร็จแล้วก็ใส่สามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะมีกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ดตำนะคะ ต่อไปก็ใส่รสดีนะคะ น้ำตาลทราย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะต่อไปนะคะก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปค่ะ แป้งทอดกรอบก็ใส่อยู่ที่ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โดยใช้มือนวดนะคะ ใช้มือนวดก่อนทำอาหารทุกครั้งแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ ค่ะ ก็ใช้เวลานวดอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยทุกอย่างเขาเข้ากันดีค่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็นวดหมูได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะนำวุ้นเส้นนะคะ ที่แช่น้ำนะคะ ลงไปคลุกกับหมูค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็คลึงนะคะ เป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ ทำไม่หนาไม่บางนะคะ กะว่าเวลาเรานำไปทอดนะคะ คือจะสุกทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปั้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอตัวปั้นไปเรื่อยๆให้เสร็จนะคะ ค่ะหลังจากที่คุณแม่ก็ปั้นหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทอดนะคะ ก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตอนแรกเราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ปรับมาใช้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำหมูนะคะที่เราปั้นเป็นแผ่นๆนะคะ นำมาทอดค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนนะคะ ทอด ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้หมูของเราสุกทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าใช้ไฟแรงเกินไปเขาอาจจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เพราะฉะนั้นในการทอดเราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆให้เขาเหลืองกรอบทั้งด้านในและด้านนอกค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอตัวทอดหมูไปเรื่อยๆจนสุกดีนะคะ ค่ะ หมูของคุณแม่ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักออกนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมจัดจานกันเลยค่ะ หมูทอดวุ้นเส้นค่ะ เหลืองกรอบน่าทานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ